อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling กับรีวิวตามใจกูวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่ามาติอุสคุนยา Blitz Curler นะครับร่างนี้ โดยร่างนี้ผมจะอัพเป็นสาย Blitz Curler ก็คือแบบนี้เลยนะครับใครที่จะอัพเป็นสายสมดุลสามารถไปรับชมได้ในหน้าเพจ Facebook แล้วก็ TikTok kaling นะครับผมนะอันนี้ก็จะอัพเป็นสายแบบ Blitz Curler เลยนะเพราะว่าตัวมันมาบิดอ่ะมันก็ต้องรีวิวบิดนะครับแนะนำว่าใส่ถ้าเป็นสายบิดแนะนำว่าใส่เป็น boost ฟรีคิกแต่ถ้าใครเป็นสายสมดุลอาจจะใส่เป็น striker หรือ ball clearing ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ โดยมาติอุสคุนย่านะครับจะเป็นSS ที่มีส่วนสูง 184 อายุ 26 นะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะมาใน playstyle creative playmaker ตำแหน่งที่แนะนำไปเล่นก็จะเป็น AMSS ปีกซ้ายปีกขวาได้เลยนะเพราะว่าเจ้าตัวสามารถบิดได้2เท้าถามว่าหน้าเป้าเล่นได้ไหม ก็ถามว่าเล่นได้แล้วกันแต่อาจจะไม่ได้เชียร์มากแล้วกันนะครับประมาณนี้ เพราะว่าก่อน boost 96 boost แล้ว102นะตามจริงคือตัน104นะทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมอัพเป็นสายบิดมันก็เลยตันแค่102นะมีค่าพลัง attacking awareness 87ครับ ball control 95 dribbling 94 การไปกับบอล92ส่งสั้น80ส่งยาว76จบสกอร์93ลูกโค้ง92นะครับลูกตั้งเตะ80นะครับ speed อยู่ที่93 speed ต้นอยู่ที่90 kicking power 93 jump 76ความแข็งแกร่ง74 balance 85 stamina 85นะครับ ใช้2เท้า very high ก็คือบิด curler ได้2เท้าแต่ผมงงว่ะทำไมความเร็วมันน้อยกว่าอีซักวะ skill ที่ได้มามี double touch กับหมาก side turn sole control acceleration burst long range curler blitz curler dribbling shot long range shooting first time shot two passing skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ one touch pass fighting spirit นะครับ ไอพวก skill แบบ pinpoint ก็ได้เผื่อเอาไปยืนริมเส้นนะครับแล้วก็ใส่พวก dribbling ชงดิเอ้ย dribbling shot ใส่ไปแล้วนอกนั้นก็ใส่แบบ skill ที่เราชื่นชอบเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นจบสกอร์ท่ายงท่ายากอะไรเสริมเพิ่มเติมเข้าไปให้ทางด้านมาติอุสคุณปู่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าว่ามาติอุสคุณย่าร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะตึงขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวมาติอุสคุณปู่ครับมาไหลมาที่คุณย่า Blitz Curler ช็อตแรกก็ลงตะข่ายไปเลยครับโอ้โห บอกเลยว่าเด็กผีไม่ควรพลาดนะครับสำหรับทางด้านมาซิอุสคุณปู่ แล้วคุณปู่หาพื้นที่ดีมาก double touch หนึ่งทีแล้วก็ไหลเบาๆเข้าประตูแบบนี้ไปเลยครับ โอ้โห มาซิอุสคุณปู่ครับ รับบอลมาชิงกับลุมหาพื้นที่แล้วใส่เลย โอ้โห ไม่ต้องจับครับช็อตนี้ มาซิอุสคุณย่าครับ โอ้โห โกฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตั้งตัวคุณย่าไหลตามน้ำไปเลยครับ แล้วชิง 1-2 กับลุมอีกแล้ว คุณย่าหลุดมามีความเร็ว แล้วขอปั่นโค้งโอ้โหหนีมือผู้รักษาประตูเข้าตะข่ายไปเลยครับ คุณย่าได้อีกแล้วก็บิสเคอร์เลอร์ชนเสาชนคานโอ้โห อันนี้เป็นประจำนะสำหรับบิสเคอร์เลอร์นะเป็นทุกตัวนะค้นพบทุกตัวนะ skill ชนเสาชนคาน skill super ten แต่ก็แก้ตัวได้ครับสำหรับทางด้านมาซิอุสคุนยา โอ้มาดีใจครับถ่ายรูปกับ my friend นะครับนี่ครับเป็นช็อตนะครับบิสเคอร์เลอร์นะโอ้โหปั่นลูกนี้สวยจัดครับ สวยงดงดงาม ไหลมาอีซักซัดติดเซฟแล้วคุณย่าถูกที่ถูกเวลาครับเรียบร้อยครับ โอ้โห คุณย่าครับ ถือว่าเป็นกองกลางหรือว่า SS อีกหนึ่งตัวครับที่เข้ามาน่าสนใจสำหรับนักเตะ Showtime นะ แต่ถ้าใครแบบไม่ได้ตามล่าจริงๆก็เชียร์เปิดซิโก้น่าจะดีกว่านะ เป็น epic ไม่ต้องห่วงเรื่องฟอร์ม 2 เท้าเหมือนกันด้วย แล้วคุณย่า double แล้วก็ปั่นลูกนี้ โอ้โห คานแทบหักครับ <laughs> แม่งยิงติดเสาติดคานบ่อยเกินบิสเคอร์เลิศเจ้าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับทางด้านมาซิอุสคุนย่าลงเล่นไปทั้งหมด 14 เกมซัดไป 18 ประตู 3 แอสซิสต์นะครับผมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วกันสำหรับสาวกผีแดงไม่ควรพลาดนะครับ หรือใครที่ชอบมาซิอุสคุนย่าหรือ full ทีมชาติบราซิลก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับภาพรวมคือถือว่าโอเค ผมตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10 คือเล่นได้ แต่ต้องห่วงเรื่องฟอร์มที่สุดในแพ็คเลยแล้วกันนะครับสำหรับอีซักแล้วก็ดอนยังมีโอกาสลุ้นฟอร์ม A หรือว่าฟอร์ม B อีซักนี่ด้วยความที่แมนยูตอนนี้มันยังไม่ได้ลงตัวนะ มันก็มีโอกาสที่จะหัวตกบ่อยนะครับ ก็ใครเด็กผีไม่ควรพลาดแล้วกัน แต่ถ้าใครจะมายืนเป็นตัวหลักระยะยาว ผมว่ายังไม่ขนาดนั้นนะ ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะสำหรับทางด้านมาเทอุสคุนย่าเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้ว หรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับว่าชื่นชอบมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับทางด้านมาเทอุสคุนย่าภาพรวมผมถือว่าผ่านนะครับ ใช้งานได้ไม่ได้แย่นะครับ มีจังหวะบิดคมๆหรือว่าบิดชนเสาชนคานให้เห็นเป็นระยะเป็นระยะอยู่นะครับสำหรับมาเทอุสคุนย่าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะ เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ